สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับคอลัมน์รู้ก่อนใครนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ZR นะเซรอธดราก้อนแห่งวันสิ้นพิภพดัสนะครับดัสนี้ก็เป็น ZR อยู่ในชุดของ GCP14 นะก็ในชุด GP14 นี้ก็จะออกมาเป็นแบบบล็อกเปิดซองนะครับ ก็สุ่มกันนะครับ ในของ CP14 จะออกเป็นการ์ดฟอยล์แล้วก็ปั๊มทองด้วยเนอะ ส่วนถ้าเกิดใครไม่อยากจะรอลุ้นเปิดซองเนี่ย ก็ต้องรอในชุดหลักของ BT14 ซึ่งจะออกหลังไปอีกเนอะแต่ชุดหลักเนี่ยไม่มีปั๊มทองเนอะ ถ้าเดาว่าก็คงจะเหมือนกับชุดของ BT13 นะจะเป็นแบบฟอยล์นูนเนอะมาดูความสามารถกันเลยดีกว่านะครับ ดัสนี้เป็นเซรอธดราก้อนที่เป็น nation ของ clan สีม่วงนะครับ clan สีม่วงก็จะมี Dark Irregular เนอะ Pale Moon Spike Brother นะครับ แล้วก็ Gear Chronicle นะครับ ก็ clan สีม่วงมี 4 clan นะ มาดูความสามารถกันเลยดีกว่านะครับ จ่าย2 Counter Blast นะ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard นะครับ จนจบ turn vanguard และ rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งจะสูญเสียความสามารถทั้งหมด เกรดและพลังของการ์ดเหล่านั้นจะถูกปรับเปลี่ยนเป็น 1 ถ้าจำนวนการ์ดบน damage zone เป็น 4 ใบหรือต่ำกว่าเลือก vanguard ของคู่แข่ง 1 ใบสร้างความเสียหาย 1 damage นะครับ ถือว่าเป็นความสามารถที่รุนแรงที่สุดเลยแหละนะ อันนี้การ์ดภาษาไทยเนี่ย ปรับความสามารถลงมาให้สมดุลแก้ความสามารถแล้วนะ ใครดูการ์ดเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเนี่ยยิง
Okay.
damage โดยไม่สน damage เลยเนาะ อันนี้เขาปรับลงมาแล้วนะครับ ของภาษาไทยนี่ก็เล่นแค่4ขึ้น 5 พอนะ แล้วที่เหลือขอตีกันนะครับ แต่ยังไม่จบเท่านั้นนะ ยิง damage อย่างหนึ่งแล้วก็พลังเหลือ1พลังเหลือ1เนี่ย ทั้ง van ทั้ง rear เลยเนี่ย และเกรดเหลือ1นี่คือแบบโหดมากอะเกรดเหลือ1นี่แปลว่าเราไม่สามารถใช้ G Guardian ได้นะ แล้วก็ไม่สามารถใช้เกรด2จากมือมาป้องกันได้นะครับ ก็ต้องใช้เป็นเกรด0กับเกรด1เนอะ แล้วก็การสูญเสียความสามารถของ vanguard เนี่ย vanguard บางใบก็จะมีความสามารถใน turn รับเนอะอย่างเช่น Angel Feather นะถูกตีก็จะแบบได้บวกพลังนะสูญเสียทั้ง van ทั้ง rear เลย ก็คือเป็นพลังแค่1นะถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาเอา15,000มาตีอย่างเงี้ยก็ต้อง กันด้วย15,000อย่างเงี้ยนะจะเรียกว่ากันยากนะครับ ต้องใช้เป็น PG นะส่วนใหญ่ถ้าเกิดตีเข้ามาเนี่ยแล้ว deck ที่โจมตีได้หลาย wave เนี่ย โหดมากเลย ต้องลุ้น trigger อย่างเดียวเนอะ ก็ลุ้น trigger ตอน 4 เช็ค damage เข้าไปปุ๊บ ขอให้ลุ้นเป็น trigger ก็อย่างน้อยก็เป็น 5,000 กับ 1 5,000 บวก 1 ก็การ์ดขึ้นง่ายขึ้นอีกนิดไหม มันก็เก่งกับทุก clan ที่เป็น clan ม่วงนะ แต่ขอแค่ตีได้หลายรอบอะอะไรที่ตีได้หลายรอบ clan ม่วงบ้างอะไดเลโกล่าทำได้ไหมสไปบาเทอร์ทำได้ไหมเพลมูนทำได้ไหมเกียร์โคนิเคิลทำได้ไหมจะเรียกว่าทำได้หมดทั้ง4 clan เลยนะที่ตีได้หลายรอบอะเอาไปเล่นได้หมดเลยนะครับ มี counter blast ให้เล่นแล้วก็ตีได้หลายรอบเนี่ย ถือว่าดัสนี่นะ เป็นใบปิดเกมสุดโหดของ clan สีม่วง Dark Zone เลยนะครับ โอเค อ่ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ZR นะเซรอสดากอนแห่งวันสิ้นพิภพดัสนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ ติดตามดูกันนะ ฝากร้าน VG card shop ด้วยนะครับ สามารถไปสั่งซื้อใน VG card shop ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ